ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำตูดไก่ย่างกินที่คอนโดได้เราคือกลิ่นตอนย่างก็เหมือนเวลาเราขับรถผ่านรถเข็นไก่ย่างกินกับข้าวเหนียวร้อนๆห่อผักกรอบๆกินคู่กับแจ่วเผ็ดๆอร่อยมากเลยค่ะเราได้ตูดไก่มา1กิโลประมาณ90 บาทนะคะนำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมดึงขนไก่ตรงนี้ออกด้วยนะคะเราจะหมักกับ3เกลอน้ำตาลปี๊บเกลือซอสหอยนางรมสีผสมอาหารสีส้มแดงไม่ใช่สีส้มหรือว่าสีแดงนะคะคนให้น้ำตาลละลายดีก็เทตูดไก่ลงไปคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันหมักไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะที่เราบอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะทำตูดไก่กินที่คอนโดได้เพราะว่าตูดไก่เวลานำไปย่างคือน้ำมันจะออกมาเยอะมากๆทำให้มีควันเยอะแต่ว่าวันนี้เราจะปิ้งกับเครื่องปิ้งย่างไร้ควันตัวนี้นะคะเราเคยรีวิวไปแล้วใช้งานดีมากตั้งแต่ได้มาตับไก่ปีกไก่บาร์บีคิวก็ไม่เคยซื้อกินอีกเลยค่ะเขามีไม้เหล็กแบบนี้มาให้ด้วยเวลาปิ้งคือชอบมากๆตัวไม้จะหมุนเองนะคะไม่ต้องมาคอยพลิกเลยมีถาดสำหรับทอดไข่ทำสเต็กอบขนมก็คือทำได้ด้วยเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยค่ะย่างไปกลิ่นหอมไปควันแทบจะไม่มีเลยระยะเวลาในการย่างเราว่าเร็วดีนะคะพอสุกแล้วตูดไก่ร้อนๆก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะรสชาติแบบบ้านๆหวานเค็มมันๆแต่กินเยอะก็แอบเลี่ยนอยู่เหมือนกันนะคะแนะนำให้กินคู่กับแจ่วปลาร้าหรือว่าน้ำพริกแบบนี้อร่อยมากๆลองไปทำตามกันดูนะคะ